ก่อนจะถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีท่ามกลางกระแสข่าวว่ากกต.เตรียมยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่านายพิธาปรากฏตัวแบบถี่ยิบค่ะ ทั้งหน้าสื่อและต่อหน้าประชาชน วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปจังหวัดปทุมธานี แน่นอนค่ะนายพิธาปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่การสร้างกระแสหรือว่าดึงมวลชนมาสนับสนุนก่อนจะถึงเวลาสำคัญ แต่ก็ชวนตั้งข้อสังเกตนะคะถึงการลงพื้นที่ของนายพิธาในวันนี้ว่าเขากำลังสื่อสารอะไรไปยังประชาชน ติดตามจากรายงานสดของคุณยานีไหว้ครูค่ะ คุณยานีเชิญค่ะ
ค่ะคุณพรพดีคุณวันวิสาคะการปกป้องเสียงของประชาชนนั้นน่าจะหมายถึงการเดินสายพบปะประชาชนนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในฐานะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะพร้อมกับนะคะตอกย้ำสัมพันธภาพทางการเมืองที่ดีระหว่างพรรคเพื่อไทยและก็ก้าวไกลค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสสปทุมธานีของพรรคทั้ง6คนค่ะก็ขึ้นรถแห่ปราศัยขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากประชาชนที่ได้เลือกสสเข้าสภาโดยนายพิธาก็ปฏิเสธข้อสังเกตถึงการลงพื้นที่ในห้วงเวลานี้ค่ะว่าเหตุเพราะไม่ได้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาเพียงพอตามที่กฎหมายกำหนดและยืนยันนะคะว่าไม่ได้ใช้ประชาชนเป็นโล่หรือว่าเกาะกำบังเพื่อปกป้องตนทางการเมืองค่ะ
มีหน้าที่มาปกป้องผม ผมมีหน้าที่ปกป้อง ทุกคะแนนและความไว้วางใจที่ประชาชนให้มาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็แน่นอนก็ต้องมาคอยอัปเดตรายงานให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็ไม่เครียดเกินไปกับการเมืองณตอนนี้ว่าเรายังยืนยันในความมั่นใจเรายังมีความคืบหน้าในการเจรจา เราสามารถที่จะผ่านหลาย ๆ ด่านมาได้แล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่รับรองสส500 คนเลือกประธานสภาสำเร็จตอนนี้จะถึงขั้นโหวตนายก จะมีกระบวนการอะไรอย่างนี้ก็ต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจนะครับว่าตอนนี้กระบวนการเป็นไงเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ยุ่งแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับการทำมาหากินอาจจะไม่มีโอกาสได้ตามข่าวอย่างละเอียด บางทีก็อ่านคนนี้พูดอย่างนี้ทีคนนั้นพูดอย่างนี้ทีบางทีก็คนที่เป็นผู้นำที่ดีก็ต้องสามารถที่จะสื่อสาร แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เขารู้สึกสบายใจได้
และทันทีที่พิธาถึงตลาดลาดสวายปทุมธานีเสียงกรี๊ดต้อนรับจากด้อมส้มชาวปทุมธานีนับพันคนก็ดังสนั่นลั่นทั้งตลาดกันเลยทีเดียวค่ะและนายพิธายังคงย้ำเหมือนทุกเวทีที่ขึ้นปราศัยในห้วงสัปดาห์นี้นะคะว่าทั่วโลกยังคงจับตาการเมืองไทยถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรี 13 กรกฎาคมนี้ค่ะจึงหวังว่าสวจะทำตามมติของประชาชนเพื่อทำให้การเมืองกลับมาสู่ความปกติและตอกย้ำสัมพันธภาพทางการเมืองระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลว่ายังแน่นแฟ้นร่วมทำงานแบบไร้รอยต่อก่อนจะทิ้งท้ายนะคะว่าอย่าให้การเมืองใหญ่กว่าปัญหาของประชาชนและหาก 13 กรกฎาคมนี้หากสวยังไม่รู้ว่าจะโหวตเลือกใครก็ขอให้มองตาประชาชนค่ะสำหรับพื้นที่จังหวัดปทุมธานีในปัจจุบันมีทั้งหมด 7 เขตเลือกตั้งค่ะโดยมีสสของพรรคก้าวไกลจำนวน 6 คนค่ะ ค่ะคุณพรวดีคุณวันวิสาคะในวันพรุ่งนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ยังคงเดินสายพบประชาชนค่ะโดยในช่วงเช้านะคะในช่วงบ่ายค่ะนายพิธาก็จะพบกับสมาคมการบินไทยก่อนที่จะ ในช่วงเย็นไปพบปะกับประชาชนชาวด้อมส้มที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ